สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ดิฉันพนีโรจนะเบญจกุลค่ะ เมื่อตอนเช้าไปนาข้าว ตอนเย็นน่ะมากินผักกันดีกว่าค่ะ วันนี้เรามาเยี่ยมชมเกษตรกรที่ปลูกผักค่ะ ปลูกผักไร้สารพิษตอนนี้เป็นคะน้าค่ะ คะน้าเนี่ยเป็นคะน้าที่ณวันนี้ปลูกมาแล้ว 30 กว่าวันไม่ได้ใช้สารเคมีเลย ตั้งแต่ที่เรานำนุชฟอร์ไลฟ์มาใช้กับคะน้าแปลงนี้ค่ะ เดี๋ยวคะน้าแปลงนี้เราจะไปดูซิว่าเป็นของเกษตรกรชื่ออะไรแล้วอยู่ที่ไหน เดี๋ยวตามพันนีไปเลยค่ะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อ๋ออยากให้พี่ช่วยแนะนำ ตัวด้วยค่ะว่าชื่ออะไรเราอยู่ที่ไหนตอนนี้ค่ะ
โอ้ตอนนี้ผม อยู่ที่บางบัวทองครับเล่นชื่อตั้มครับ
คุณตั้มนะคะอยู่ที่บางบัวทอง
คุณตั้มครับ ครับผม
จังหวัดนนทบุรีหลังเนี่ยจะเป็น โรงเรียนพระแม่สกลสงเคราะห์คือแถบย่านนี้จะเป็นสวนผักของอำเภอบางบัวทองที่ปลูกกันอยู่
ครับผม
เยอะมากนะคะ ตั้งแต่ตรงนู้นที่มองเห็นนู่นนี่ยาวไปถึงที่นู่นเลยสุดลูกหูลูกตาที่นู่นเลยเป็นสวนผักหมดนะคะ
ครับ
แล้ว ที่ปลูกเนี่ยคือแปลงนี้เป็นคะน้าทั้งหมดมีทั้งหมดกี่แปลงคะยาวไปถึงนู่นเลย มีกี่แปลงคะเนี่ยหรือว่ามีเขาเรียกว่าเป็นอะไร
เป็นร่องครับตอนนี้เป็นร่องหนึ่งร่อง
หนึ่งร่อง หนึ่งร่องนะคะ
ครับผมหนึ่งร่อง
หนึ่งร่อง อันนี้เขาเรียกว่าการปลูกไม่ใช่คะน้าอย่างคือเขาเรียกว่าอะไร
ยอดคะน้าครับอันนี้ยอดคะน้าไม่ใช่คะน้าโตนะครับเป็นเจ็กเลย
อันนี้ที่พี่ตั้มบอกเมื่อกี้คือเป็นยอดคะน้าไม่ใช่คะน้าใหญ่ไม่ใช่คะน้าต้นใหญ่
ครับผม
ยอดคะน้านี่ก็คือทานได้เลยไปทำปรุงอาหารก็ทานได้เลย เพราะว่าเป็นต้นเล็กใช่ไหมคะที่เห็นเป็นแบบ
ครับผม ครับเป็นต้นเล็กครับ
ขายในตาม ตลาดหรือซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปว่าคะน้าต้นเล็ก ๆ เนี่ยเรานำไปรับประทานได้เลย
เนี่ย ราดหน้าเขาชอบอย่างนี้
แบบนี้คือราดหน้าแล้วอยากถามคุณตั้มว่าอายุที่บอกว่าตอนแรกที่ดิฉันเกริ่นไปคือว่าอายุของคะน้าเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณ
35
30 วันแล้ว
ครับ
35ประมาณ35 วันแล้ว แล้วสภาพต้นเนี่ยดูสวยมากนะคะ ดู เสมอกันไปจนถึงปลายนู่นเลยค่ะ แล้วทำไงถึงสวยขนาดนี้คะ
ใช้ผลิตภัณฑ์ นุชฟอร์ไลฟ์ครับ
ค่ะ ใครเป็นคนแนะนำให้ คุณตั้มได้ ใช้นุชฟอร์ไลฟ์คะ
พี่แนนครับผม
พี่แนนค่ะพี่แนนซี่เป็นคนแนะนำให้ใช้ คือใช้ตัวนี้แล้วเนี่ยปัญหาตอนแรกที่ยอมใช้เพราะว่าเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์หลายชนิดเลยที่มาแนะนำให้ใช้แล้วทำไมตัดสินใจใช้ตัวนี้คะเพราะอะไรคะ
กระเจ้ามันลงครับกระเจ้ามันลงแล้วก็ผักมันลุกด้วย
ปลูกยอดคะน้ามา กระเจ้าลงกระเจ้านี่คืออะไรภาษาราชการอะ
แต่ตัว กระบัดกระโดดครับ
ตัวหมัดกระโดดหมัดกระโดดเนี่ยเป็นแบบตัวแบบไหนตัว
ตัวสีดำ
สีอะไร สีดำ
สีดำเล็กๆแล้วก็มีลายน้ำตาลหน่อยนึงครับ
อ๋อมีลายน้ำตาลคือมันลงแล้วมันมาทำอะไรมัน
กินใบกินพวกไส้
กินใบกินอะไรของต้นคะน้าหมดเลยกินจนแบบไหนกินทั้งต้นเลยเหรอคะ
กินทั้งต้นเลยครับ
โอ้กินทั้งต้นเลยทีนี้ เห็นแถง พี่แนนเขามาแนะนำให้ใช้เนี่ยมาฉีดไป ได้ข่าวว่า ฉีดไปแค่ กี่วัน
สองครั้งครับสองครั้ง
สองครั้ง แล้วไอ้ กระเจ้าหรือหมัดกระโดดที่ คุณตั้มบอกว่ามันมีอยู่ไหมคะ
ไม่มีแล้วครับหายไปแล้วครับ
มันหายไปแล้ว ปกติขนาดเนี้ยถ้าไม่ได้ใช้สารเคมีอ่ะ คุณตั้มว่ามันมีอยู่ไหม
มันก็มีบ้างครับมันก็มีครับผมมันมีบ้าง
กระจัวใช่ไหมคะ ค่ะ ทีนี้เนี่ยว่าใช้ตัวนี้ก็คือไม่ได้ใช้สารเคมีเลย
ครับผมไม่ได้ใช้เลย
ค่ะไม่ได้ใช้สารเคมีเลยปลูกยอดคะน้ามาเนี่ยเข้าวันที่35แล้วค่ะแต่ไม่ได้ใช้สารเคมีฉีดเลยมีแต่นุชฟอร์ไลท์เนี่ยฉีดไปกี่เที่ยวคะ
สองเที่ยวครับ
2 เที่ยวแล้วปริมาณการใช้อย่างเช่นตัวสูตรหนึ่งใช้กี่ซีซีคะ
ส่วนหนึ่ง5 ซีซีครับต่อน้ำ20 ลิตร
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็เคียร่าละ
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรครับ
5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรแล้วก็ตัวนี้
นี่ผมชุดปุ๋ยครับ
ลูกปุ๋ย ใช้กี่
ช้อ
ปกติช้อนชา
นชาช้อนกาแฟครับช้อนกาแฟเล็ก
ช้อนกาแฟต่อน้ำเท่าไหร่คะ
20 ลิตรครับ
20 ลิตรก็คือ
รวมกันเลยสามตัว
คะน้าเนี่ยรวมกัน3ตัวต่อน้ำ20 ลิตรยอดคะน้าเนี่ย โตเกือบเต็มที่แล้ว
ครับ
จะเริ่มได้เก็บแล้ว จากสภาพที่เห็นเนี่ยดูแล้วโอเคเก็บยอดคะน้าขายเนี่ยดูแนวโน้มว่า โลนึงอย่างน้อยเนี่ยไม่ต่ำกว่า18 บาทที่บอก18อ่ะต้องกี่ตันได้
ทั้งร่องนี้ถ้าเก็บได้ทั้งหมดนะครับเป็นน้ำหนักนะประมาณ2
ค่ะ
ตันกว่า
อยากจะถามตามว่าที่เจออยากจะให้พูดถึง ว่า พอใจมากน้อยแค่ไหนที่ได้ใช้ที่ได้เจอผลิตภัณฑ์ของนุชฟอร์ไลฟ์ตัวนี้ค่ะ
ก็ พอใจนะครับ แมลงมันไม่มากวนแล้วเพราะเราฉีดไปแค่6 วันเอง ว่าครั้งแรก3 วันแล้วก็อีก3
ค่ะ
วันให้หลังเราก็ฉีดต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วก็
ฉีดซ้ำใช่ไหมคะค่ะ
ฉีดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาดูผลผลิตอีกทีว่ามีแมลงไหมครับไม่มี
ค่ะ
ผมก็เลยเชื่อใจสามตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ว่าไม่มีแมลงมากวนก็เลยใช้
ค่ะ
ก็จะใช้ตลอดครับ
ค่ะแล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะให้ทางคุณตั้มช่วยฝากอะไรถึงพี่น้องชาวสวนของเราว่าเรา น่าจะหันมาดูแลสุขภาพนะคะใช้ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นผลิตภัณฑ์ปลอดภัยนะคะอยากให้คุณตั้มช่วยแนะนำหรือว่าแชร์ประสบการณ์ที่คุณตั้มได้รับอะค่ะ
ก็อยากให้ ชาวสวนทุกคนนะครับ ให้ ปรับ หันมาใช้จากสารเคมีเป็นผลิตภัณฑ์ปลอดสารพิษครับ
โอกาสนี้ก็ขอกราบขอบคุณคุณตั้มมากนะคะที่ได้ ให้ประสบการณ์ในเรื่องการนำผลิตภัณฑ์ของบริษัทนุชฟอร์ไลฟ์มาใช้ ในส่วนของที่เป็นสวนผักขอบคุณคุณตั้มมากที่สละเวลามาให้คำแนะนำสำหรับพี่น้องเกษตรกรบ้านเราค่ะดิฉันพนีโรจนะเบญจกุลรายงานสดจากอำเภอบางบัวทองจังหวัด นนทบุรีค่ะสวัสดีค่ะ